สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand นะครับผม ในคลิป อี พี วันนี้อ่าผมจะมาขอพูดเรื่องการสมัครแบบออนไลน์นะครับผม เนื่องจากว่าการสมัครออนไลน์เป็นการเป็นอ่าได้ทำครั้งแรกในงานแข่งที่จะถึงในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับอ่าแล้ว จริงๆ ตอนนี้ถ้าคลิปนี้ออกไปการสมัครออนไลน์น่าจะเต็มหมดแล้ว แต่เนื่องด้วยผมจะมารีวิวการวิธีอ่าการสมัครออนไลน์ฟังแล้วกันเผื่อมีครั้งต่อไปที่สมัครได้และก็ จะได้สมัครกันได้ถูกวิธีแล้วก็รวดเร็วนะครับผมก็ ในครั้งนี้อ่ะเอาผมเอาใน เนื้อหาจากในบล็อก อาไทยแวนการ์ดขับก่อนนะผมก็จะมีเนื้อหาว่าสายออนไลน์สาย E และสาย F ครั้งนี้จะเป็นการลงทะเบียนแบบออนไลน์ด้วยโดยผ่าน อาบริอาเว็บไซต์ Kit and Kiss นะครับผมโดยเก็บเงินค่าสมัครคนละสองร้อยบาทแพงกว่าผู้เล่นที่สมัครหน้างานแต่จะได้ของเยอะกว่าผู้เล่นที่สมัครหน้างานและหากคุณมีรายชื่อประกาศคุณมีรายชื่อตอนประกาศผลเพียง แค่คุณมารายงานตัว ที่งานแข่งก่อน สิบโมงก็จะมีสิทธิ์แข่งทันทีแบบไม่ต้องไปต่อคิวเบียดเสียดกับใครถ้าหลัง สิบโมงไปแล้ว น้องสายนี้ยังไม่เต็มหรือมีคนสละสิทธิ์จะเปิดให้ผู้แข่งขันทั่ว ผู้แข่งขันทั่วไปจนกว่าจะเต็มจำนวนสายละหนึ่งร้อยเก้าสิบสองคนโดยจะแบ่งเป็นสายกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับผมก็ในส่วนนี้นะครับผมก็การค่าสมัครแพงกว่าแน่นอนครับเป็นการสมัครจากในเน็ตอ่าผมเมาส์ผมอาจจะไม่เห็นนะผมจะคุมตรงนี้ อ่าโอเคค่าสมัครจะแพงกว่านะครับผมค่าสมัครธรรมดาจะอยู่ในที่ราคาแปดสิบบาทและการซื้อ ticket หรือตั๋วออนไลน์ต้องซื้อที่เว็บไซต์ Kit and Kit นะครับผมแล้วก็ต้อง ชำระโดยการโอนเงินนั่นเองแล้วก็ ข้อดีคืออะไรข้อดีคือได้ของเยอะกว่าแต่จ่ายแพงกว่าครับผมแล้วก็ข้อดีอย่างคือไม่ต้องไปเบียดเสียดกันถ้าใครเคยไปงานแข่งที่มักกะสันจะรู้ดีว่า เราต้องไปตั้งแต่ประมาณตีห้าหกโมงเพื่อเข้าแถวยาวมากในการเซ็นชื่อแต่ถ้าเราได้บัตรคิววันนี้เราก็ไม่ต้องไปต่อแถวครับเราก็ชิลๆเดินเล่นๆได้แล้วก็รอเขาเรียกแถวแล้วเราก็ค่อยไปลงทะเบียนนั่นเอง ก็ ในนี้จะบอกวิธีการรับสมัครไว้นะแต่ว่าอย่างที่บอกไปครับว่ามันสมัครเสร็จกันไปแล้วเนี่ยตอนนี้ ticket น่าจะหมดแล้วแต่ว่าผมพูดไว้เผื่ออนาคตการสมัครอย่างนี้ยังมีอยู่ก็ไอ้นี่มาผมมารีวิวให้ฟังเฉยๆอ่ะ เปิดรับสมัครสายสาย E และสาย F ในวันที่หนึ่งมีนาสองห้าเก้าครับผมลิงก์การสมัครก็เขาจะทิ้งลิงก์ ต่างๆไว้ให้ ถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวผมอ่ะถ้าหาไม่เจอก็ง่ายๆครับก็พิมพ์ใน Google แล้วก็พิมพ์ว่า Kiss and Kiss ตรงนี้เลยอ่ะตรงนี้อ่ะแล้วก็กดเข้าไปในเว็บเขาเลยครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะ รูปแบบของ ticket ก็คือสองอันนี้สายกรุงเทพแล้วก็ ticket ก็จะเขียนว่า ticket กรุงเทพมหานครกับ ticket ต่างจังหวัดราคาสองร้อยบาทแต่ตอนนี้จำนวนตัวเลขหายไปแล้วแสดงว่า น่าจะหมดแล้วเช่นกันอ่ะเดี๋ยวผมกลับมาที่บล็อกไทยแวนการ์ดครับก่อน อ่ะผู้ที่สมัครออนไลน์ผมจะได้รับดังนี้ครับผม sleeve Vanguard ไทยมูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งชุดอ่ะอันนี้ผมยังไม่แน่ใจเป็นแบบไหน storage box Vanguard ไทยมูลค่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทหนึ่งกล่องอ่ะ storage เป็นอันนี้นะครับผมมันล่างนี่แล้วก็ใบพาสปอร์ตครับอันนี้ได้แน่นอนธรรมดาก็ได้ครับผมแล้วก็ พี อาร์ Duo บันทึกแห่งความสุขอันนี้เป็นปั๊มทองครับผมงานเข้างานมีทุกปีและสุดท้ายก็เป็น Half Deck Link Joker ก็ ถามว่าต่างไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองหาเจ้าสมัครธรรมดาเปรียบเทียบอ่ะนี่การสมัครการสมัครธรรมดาครับผม อ่า ทีมที่ลงอ่า ทะเบียนแข่งในวันที่สิบสามนะครับผมมารายงานตัวจะได้รับอ่าเจ้าปั๊มทองเหมือนกัน Future Card Buddyfight อ่าเป็น deck holder ก็คือกล่องแบบสุ่มลายอ่านี่ไม่ได้ของแวนแน่นอน อ่า deck link อ่า Link Joker คือ half deck อันนี้แล้วก็พาสปอร์ตของผมอันนี้คือแปดสิบบาทแต่ถ้ายอมเสียสองร้อยคือไม่ต้องต่อแถวและได้ของพวกนี้เสริมจากชุดนั้นด้วยอ่ะตามนี้ อ่ะ ตั๋วอ่าตั๋วเปิดให้ซื้อได้แล้วนะครับตามลิงก์อ่านี่ทางนี้ก็จะมีลิงก์ให้นะ edit ครับผมอ่าตรงนี้มี edit ไว้นิดนึงโดยช่องที่อยู่ให้กรอกที่อยู่ตามบัตรประชาชนครับไม่ต้องห่วงเรื่องของรางวัลเพราะไม่ได้จัดส่งไปที่บ้านแต่ให้รับที่หน้างาน ที่ให้ตรงตรงเพื่ออ่าได้สะดวกในเวลาตรวจสอบครับก็ เวลาเขาแบบจะจัดส่งครับอันนี้จะคือตรงเนี้ยมันเคยมีมันก่อนหน้านี้ช่วงที่สมัครใหม่ๆมันก็มีปัญหาเรื่องอ่าข้อพิพาทในการจัดส่งนิดหน่อยอ่าในสถานที่ที่อยู่นี่แหละแต่ว่าอันนี้ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันเนาะแต่ของผมที่อยู่คือบ้านผมกับที่อยู่ที่นี่มันคือที่เดียวกัน อืมโดยสมัครออนไลน์ก็ โดยผู้ที่สมัครก่อนหน้านี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเพราะว่าทีมงานโทรไปแจ้งให้แก้ไขอ่าโอเคอันนี้โอเคเนาะอันนี้ของผมไม่มีปัญหาอะไรของผมเรียบร้อยแล้วของผมได้รหัส ticket อะไรมาเรียบร้อยแล้ว โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับผมจำกัด อันนี้อ่านรายละเอียดตรงนี้ต้องค่อนข้างอ่านดีๆนะ ก็เขียนว่าจำกัดหนึ่งท่านบัตรประชาชนหนึ่งชื่อซื้อได้หนึ่งใบเท่านั้นอ่ะมันกดซื้อได้หลายครั้งจริงครับแต่ว่าเราสามารถใช้บัตรประชาชนเราแค่หนึ่งใบในการซื้อแค่อ่ะชื่อเราแค่หนึ่งคนซื้อได้แค่หนึ่งใบเท่านั้นเพราะว่าบางคนถ้าทำให้ซื้อได้หลายใบอ่ะอย่างบางคนมีตังก็กว้านซื้อไปให้หมดแล้วก็ไป ขายต่อเป็นบัตรเป็นบัตรมือสองที่มีราคาแพงกว่าอาจจะมากกว่าสองร้อยเป็นสามเป็นสี่ร้อยอะไรก็ว่าไปครับผมเพื่อให้ได้แข่งอันอันนี้อ่าวันนี้ผมเข้าใจนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับหลาย หลายหลายอ่างานที่ขายตั๋วมันจะเป็นอย่างนี้มีบัตรผีเขาเรียกว่าอารมณ์เหมือนประมาณบัตรผีแต่มันก็คือบัตรถูกต้องนั่นแหละแต่ว่ามันขายแพงกว่าลูกค้าต้องชำระภายในสองวันทำการครับผม โดยนับจากวันที่กดซื้อ อ่าบัตรจากหน้าเว็บอ่าโอเคอันนี้ต้องชำระภายในสองวันครับผมสมมติเรากดซื้อวันนี้เราอีกสองวันข้างหน้าเราต้องจ่ายนะครับผมถ้าไม่จ่ายหลุดจองครับผม ลูกค้าต้องตรวจสอบก่อนการสั่งซื้อว่าเลือกตั๋วถูกต้องตามจังหวัดที่อยู่บัตรประชาชนกรุงเทพหรือต่างจังหวัดอ่ะคือมันจะมีตั๋วเป็นต่างจังหวัดกรุงเทพใช่ไหมก็คือเราต้องเลือกของเราถูกว่าอ่ะโอเคเราจะเป็นต่างจังหวัดหรือกรุงเทพอ่ะอย่างบัตรประชาชนผมผมอยู่ในกรุงเทพผมก็ใช้ในกรุงเทพได้เลยแต่ถ้าผมอยู่ในกรุงเทพแต่ผมกดซื้อต่างจังหวัดนี้ผมก็ไม่ได้นะครับผม ถ้าหากซื้อผิดถือว่าการจองเป็นโมฆะทันทีหากโอนมาแล้วถือว่าสั่งซื้อผิดประเภทจะทำการสั่งซื้อใหม่และทางบริษัทจะไม่รับผิดชอบ หรือคืนเงินให้ในกรณีนี้อันนี้คือการซื้อผิดนะผมอันนี้ผมขอไม่พูดถึง เมื่อโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ส่งสลิปใบโอนหรือว่าถ้าโอนออนไลน์ก็จะมีอ่าเจ้า ถ่ายแคปหน้าจอไว้ได้โอเคสำเนาบัตรประชาชนก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนเราครับและเลขที่การสั่งซื้อเลขที่การสั่งซื้ออยู่ตรงไหน ผมไม่ขอเปิดในนั้นให้ดูแล้วกันแต่ผมบอกว่าอยู่มุมขวาของมุมขวาของกระดาษเมลที่เขาส่งมาแล้วนั่นแหละเข้ามาที่เว็บไซต์เมลนี้เลย อ่าอิน ตรงนี้เลยตัวแดงๆนี้เลยภายในภายในวันที่โอนนะสมมุติเราโอนวันนี้หรือเราโอนพรุ่งนี้ก็ต้องส่งภายในวันนั้นนะครับไม่ใช่ว่าโอน วันนี้ส่งพรุ่งนี้ไม่ใช่คือโอนวันนี้ก็ต้องส่งวันนี้โอนพรุ่งนี้ก็ต้องส่งพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้ครับผมสแกนหรือถ่ายรูปได้อันนี้อ่าเขาบอกแล้ว เมื่อครบทุกชิ้นเมื่อครบทุกขั้นตอนและถูกต้องเจ้าหน้าที่จะโทรกลับหรือแจ้งทางอีเมลครับแจ้งหมายเลข ticket เพื่อนำมายืนยันสิทธิ์ในวันงานโอเค วันงานลูกค้าต้องนำบัตรประชาชนตัวจริงพร้อมหมายเลข ticket ที่ อ่าเว็บแจ้งมา มาที่งานเพื่อรับ เพื่อรับป้ายคล้องคอของพรีเมียม อ่าหากไม่มาจะถือว่าสละสิทธิ์นะผมและไม่มีสิทธิ์มารับพรีเมียมภายหลังแน่นอนอ่าอันนี้โอเคครับผม อ่าเจ็ดลูกค้าที่สั่งซื้อต้องมายืนยันก่อนเวลาสิบโมงนะครับผมสิบนาฬิกานั่นเองหาก ช้ากว่าจะถือว่าสละสิทธิ์บัตรถือบัตรนั้นถือว่าหลุดจองและจะนำมาจำหน่ายในงานใหม่ทันทีอ่ะก็จ่ายสองร้อยในงานได้ถ้ามีบัตรหลุดจองวิธีการสั่งซื้อก็กดอ่าใส่ตะกร้าครับผมใส่ตะกร้าแล้วสุดแล้วก็ กดคิดตังค์มันจะมีเลือกซื้อแล้วก็กดคิดตังค์แล้วก็ลงอ่ะตรงนี้เป็นส่วนของรายละเอียดนะอันนี้ใครยังไงก็ลง เสร็จปุ๊บเราก็เช็คดูโอเคไหมถ้าโอเคปุ๊บเรา confirm confirm ขั้นตอนที่ห้าในนี้ก็จะเป็นแบบธนาคารต่างๆที่เขาสามารถให้โอนได้มีชื่ออะไรอย่างนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยอ่ะ ในโดยในเว็บ ในใน Facebook ไทยแวนการ์ดคลับก็จะเขียนในทำนองเดียวกันครับผมก็ ส่วนตัวนั้นผมได้แล้วอ่ะอย่างอันนี้ผมกดเข้ามาให้ดูเล่นๆอ่ะตรงนี้เห็นไหมตรงตรงนี้ในหน้าเว็บนะเขาก็จะมีรายละเอียด pop-up อาจจะขึ้นไม่หมดนะผมปิดไว้ไม่ชอบลกตามากเลย อ่านี่ก็จะบอกรายละเอียดไว้หมดแล้ว จริงๆผมว่าเรื่องของรายละเอียดอ่ะ อ่า ผมว่าเขาก็ค่อนข้างลงละเอียดแต่แรกแล้วนะเพราะผมก็อ่าน แต่แรกหมดแล้ว ก็ อันนี้ลูกค้าต้องยืนยันสิทธิ์ก่อน สิบโมงครึ่งอ่ะยึดเป็น สิบโมงตามนั้นแรกครับ อันนี้อาจจะมีการผิดพลาดคลาดเคลื่อนอะไรกันได้ แต่จริงๆผมไปแต่เช้าแหละผมก็ไปพร้อมคนสมัครธรรมดาเลย เพราะว่ามี อาแอดมินในเพจเราก็สมัครธรรมดาเหมือนกัน ก็ ตัวเมลที่เขาบอกไว้ในบางบางทีมันอาจจะมาที่ junk mail หรือเมลขยะนะครับผมก็สามารถตรวจได้กับผมเข้าเมลหลักเลย แล้วก็ พอส่งไปปุ๊บเราส่งคืนกลับเขาไปแล้วอีกประมาณของผมสองวันแล้วส่งกลับมาก็ ลองดูครับในการแข่งขันครั้งต่อไป ถ้ามีการสมัครออนไลน์อีกผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ ถึงจะเสียตังค์มากกว่า สักนิดนึง แต่ว่า ผมคือจริงๆผมเสียตังค์ครั้งนี้ผมจริงๆผมจะไปเสียแปดสิบบาทก็ได้นะ ผมไม่ต้องสนใจสองร้อยก็ได้แต่ผมอยากเอาทำเพื่อมารีวิวครับ อ่าแล้วหน้างานจะดีไม่ดียังไง ผมขอเก็บไว้พูดในสรุปหลังวันแข่งวันที่สิบสามแล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นการสมัครครั้งแรกแต่ว่างานนะผมไปมาทุกครั้งแหละที่เขาจัดที่มักกะสัน ก็ยังไงก็จบแล้วครับผมก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด subscribe นะครับผมแล้วฝากเพจเราด้วย Vanguard Fight Thailand จะมีคลิป อี พี ดีๆอย่างนี้แล้วก็มียังมี Battle กับ Deck Profile ด้วยนะ มาให้เป็นประจำทุกอ่า Deck Profile จะมาทุกวันจันทร์และวันศุกร์ Deck อ่าคลิป Battle จะมาทุกวันพุธและวันอาทิตย์ครับผม แล้วก็ คลิป อี พี จะมาเมื่อมีอะไรที่ใหม่ หรือเราอยากทำมาให้ดูกันนั่นเอง ยังไงก็วันนี้ไปแล้วครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปต่อไปอาจจะเป็นคลิป อ่ารายละเอียดการแข่งขันทั้งหมด แต่ตอนนี้รายละเอียดของงานมันยังมาไม่ครบ ผมเลยขอข้ามไปก่อน ยังไม่บอกล่วงหน้าอ่ะไอคลิปอันนั้นอาจจะมาใกล้ๆวันงานสักนิดนึง ยังไงก็ไปแล้วครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อ่าและสุดท้ายนี้ขอขอบคุณร้าน CJR มก้าพลาซ่าชั้นห้าครับผมที่เป็นผู้สนับสนุนเพจเราอย่างเป็นทางการ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ